อ้าว รีวิวรถของเราต้องกลางแดดเท่านั้น <laughs> ถ้าอยู่ ร่มๆในสตูนี่ไม่ใช่นะ <laughs> ต้องกลางแดดนะครับ ตอนนี้กำลังรถเข้าใหม่ครับ เปิดกระจกตากแดดฆ่าเชื้อโรค นะครับ แต่ว่ารถไม่มีเชื้อโรคอะไรหรอก รถมันเพิ่งเข้ามาเราก็คลีนอัพทั้งคันนะ ให้มันสวยๆ ไล่กลิ่นอะไรเงี้ยนะครับ จะทำอย่างนี้ทุกคัน จะมีกลิ่นไม่มีกลิ่นเราก็ทำทุกอย่างนี้ทุกคันนะ ตากแดดให้มัน เชื้อโรคมันตายให้หมด นะครับ ตากแดดก็วันสองวันนะ3 วันประมาณเนี้ยนะครับ อันนี้เป็น e 200 Coupe ปี 14นะครับ เป็นไฟใหม่แล้วนะ เป็นไฟใหม่แล้ว นะ ไฟใหม่ ข้างในสวยกิฟเบาะหนังไม่มีริ้วรอยขูดขีดขาดเลย AMG นะจ๊ะ ไฟใหม่ หล่อๆนะครับ รถใหม่ ซื้อมาก็4 ล้านอ่ะนะ ตอนนี้ 5-6 ปีก็ลงเหลือ1.69 ล้านอ่ะ <laughs> ลดลงเหลือประมาณ 30-40% อ่ะ ลดราคาลงมา 60-70% อ่ะนะ แต่ยังหล่ออยู่นะ 1.69 ล้านนี่ก็คือประมาณอะไรอ่ะ Fortuner ไหม แต่มันคนละแบบอะนะ คนละแบบ Fortuner นะ อยากเข้าไปนั่งให้ลองดูด้านในนะ แต่ว่า <laughs> มันน่าจะร้อนนะ <laughs> ถ่ายรีวิว 2-3 นาทีนี่ก็แย่แล้ว อ่ะ นะ ก็แบบนี้เลยรุ่นนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ ระเบียนนี้เลย คันจริง มีของจริง นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับ ดาว ออกแค่ค่าประกันอย่างเดียวมั้ง ค่าประกันประมาณ 3-4 หมื่น นะจ๊ะ อ่ะ ใคร ชอบตังเหลือช่วงนี้ก็มาจัดกันนะ ช่วงนี้ไม่แพง นะครับ ไฟรุ่นนี้รุ่นที่อื่นขายกันน่าจะทะลุ เกือบเกือบ2 ล้านนะ1.8 ล้าน 1.9 ล้านนะ ของเราขายแค่1.69 ล้านเอง ถูกๆนะจ๊ะ รถใหม่มากันเยอะแยะนะ มาซื้อกันหน่อย อันนี้เป็นไททัน ตัวหน้าใหม่นะ ไททันพัทหน้าใหม่ปี 2020 นะครับ สีขาว มีคันเดียวในเว็บนะครับ วันนี้ยังไม่เอาพลาสติกออกเลย นะครับ สวยเดิมๆพร้อมใช้ นะจ๊ะ 2020 plus Auto 4 ประตูนะครับ คันที่แล้วจอดได้แป๊บเดียวไปเลย นะครับคันนี้ก็สีขาว สียอดฮิต นะครับ699เหมือนเดิม นะครับท็อปสุดขับ2ท็อปสุดนะจ๊ะมี กล้องถอยมี เบาะหนังมีอะไรครบเลย นะสภาพสวยกิฟวิ่งประมาณ10,000 โล เนี่ยเบาะเบอร์สวยหมดเห็นไหม699เท่านั้น นะครับ เบาะสวย นะพร้อมใช้ นะจ๊ะ สีขาวขับ4แล้วก็ยังอยู่ <laughs> คันนี้899มาซื้อกันหน่อยนะครับขับ4ตัวท็อปสุด แม็กเหมือนกัน แม็กเหมือนกันเลย นะครับขับ4ก็มี แต่ขับ2ก็มีนะครับ ขับ4คันหนึ่ง ไททันขับ4นะครับหน้าเก่านะหน้า เก่าราคาก็ถูกลง นะครับ ขับ4เหมือนกัน เป็นหน้าเก่านะจ๊ะสีขาว ปี16นะครับ รถพร้อมใช้สวยเลย คันเดียวในเว็บเหมือนกันไม่ต้องไปหาที่อื่น <laughs> จะไปหาที่ไหน นะขับ4หายาก นะครับ599เท่านั้นปี16นะจ๊ะ มาดูกันได้ อ้าวมาอีก2คัน MG นะครับปี ZS นะครับปี18นะครับราคา 455,000 บาทนะ รถสวยสีบลอนด์เดิมๆพร้อมใช้ สปอยเลอร์เต็มๆนะครับ สปอยเลอร์บันไดอะไรมีใส่ให้ครบเลยนะ รถสวยพร้อมใช้เลย นะครับข้างในก็สวยข้างในเบาะหนัง ครบครันนะครับสวยกิฟนะครับ ไม่น้อยนะครับ รถสวยทั้งคันเลยเห็นไหม นะ รถสวยทั้งคันเลย ครับ พร้อมใช้เลยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับธนชาติ นะครับเบาะสวยเห็นไหม นะครับ455ไม่แพง นะครับปี18 455รถใหม่800,000นะ8-9 แสน นะครับ นี่455เองนะประหยัดไปได้เยอะสภาพดีด้วยสภาพสวยกริบเลยเห็นไหม พร้อมใช้สีบลอนด์ สปอยเลอร์ครบเลยเห็นไหม อีกคันหนึ่ง Vios ตัวท็อปนะครับ ปี 11 ตัว 1.5e ออโต้นะครับ เบาะหนังนะ คันนี้ สวย พร้อมใช้ออโต้ ปี 11 นะครับ ขายอยู่ 269 นะครับ แม็กมาครบเลยนะครับ แม็กมาครบ สีสวย สีขาวด้วย 1.5e นะจ๊ะ มาแม็กหมึกสวยครับ รถสีขาวด้วยนะครับ พร้อมใช้ สีขาวพร้อมใช้เลยเห็นไหมสวยนะครับแถม CRV คันหนึ่งอันนี้อยู่395นะครับ ปี 11 2.4 นะจ๊ะคันนี้ 2.4 ตัว EL นะ สวยเหมือนกันนะตอนนี้ สีขาวด้วยนะครับ สีขาวสวยเลยนะครับ แถมไปอีกคันหนึ่ง <laughs> 395 นะคันเมื่อกี้ปี 11มาดูรถใหม่ๆคันหนึ่งคันนี้ปี 19 นะครับ 399ปี 20เลยคันนี้นะครับ วิ่งน้อยวิ่งน้อยไม่น้อยนะครับ สวย แถมอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นแคปเกียร์ธรรมดานะ เป็นดีเซลนะครับ ปี 20 ไมล์หลักพันนะครับ ไมล์ประมาณ 5,000 2.2 ดีเซลเกียร์ธรรมดา มาดูกันได้นะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ อ้าว มาแล้ว S Class S 320 ตัว L นะ ตัวยาวนะครับ CDI ดีเซลนะครับ ปี 2007 ขายอยู่แค่ ตอนแรกว่าจะขายล้านหนึ่งอะนะครับ คันที่แล้วผมขายเป็นล้านหนึ่งอะคันนี้เฮียเขาขายแค่ 890,000 บาทเท่านั้นนะครับขายแล้วเป็นเครื่องเบนซินนะนี่ตัวนี้ดีเซลนะ AMG ด้วย AMG ด้วยนะจ๊ะ ดูล้อซะก่อนนะครับ สวยกิฟนะครับ มาสภาพนี้เลยนะ ยังไม่ทำสี เก็บสีเลยนะครับ ขายถูกๆนะครับ ตามสภาพเลย จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ เบาะหลังเบ้อเริ่มเลย เห็นไหมเบาะหลังเบ้อเริ่มเลยครับ สวย ประตูดูดนะจ๊ะ ประตูดูด เห็นไหมประตูดูดนะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ข้างหน้า นะครับ สวยเห็นไหมพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันโอ้โหหรูหรานะครับคันที่แล้วผมขายเป็น1.2 ล้าน อ่ะนะครับคันนี้ขายอยู่ 890,000ถูกเกิน ประตูดูดนะจ๊ะเห็นไหมประตูดูดนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับไฟฟ้า ประตูดูดใช้ได้นี่ก็สบายแล้วนะครับ โช้ครุ่นนี้โช้คลมนะจ๊ะ โช้คลมใช้งานปกติเห็นไหม นะครับถ้าเกิดมันเสียมันจะเตี้ย มันจะ แบนลงไปเลยอะนะครับ ต้นละหลายหมื่น นะครับ โช้คลมนี่ก็ไม่ต้องทำใช้งานได้เลย นะครับ ใช้งานได้ปกติ นะครับตัวท็อปสุด AMG นะครับ Max 19 นะครับ หายากมาก เฮียบอกว่าป้ายแดงคันนี้ออกห้างมา9 ล้าน ตอนนี้เหลือ 89 เท่านั้น 890,000 เท่านั้นนะครับ แต่ไฟแนนซ์ได้เกือบเต็ม นะครับ ซันรูฟก็มีครบทุกอย่างนะครับมาดูกันได้นะจ๊ะ อ้าวอีกหนึ่งคันอันติส ปี 13นะครับ ตัวท็อปสุด Airbag CNG นะครับขายถูก259จัดได้เนี่ย 1.6E CNG นะ ขายถูก รถเดิมๆพร้อมใช้เลยนะ ไม่น้อยจนตัวไม่ได้เชนก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่เนี่ยนะครับ สวยเดิมๆหมดเลย ตัวท็อปสุดนะจ๊ะ เนี่ยพวงมาลัย มีแอร์แบ็กด้วยเห็นไหมแอร์แบ็กมีทุกอย่าง นะครับ ที่รถจะมี ไมล์น่าจะแสนกว่า นะครับ สวยเบาะหนังด้วย ตัวท็อปที่เบาะหนังอยู่แล้ว เบาะหนังหมดครบทุกอย่างเลยเห็นไหมสวย นะครับ ล้อแม็ก สีเทาเข้ม เทาฟ้า นะจ๊ะมาดูกันได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ259นะครับไม่แพงภาษีต่อเรียบร้อย นะครับมาดูกันได้ รถผู้ใหญ่ใช้ ดีดูแลตลอดนะครับ มาดูกันได้นะจ๊ะ สวย นะครับ อ้าวปรับราคาลงนะครับแดนเซอร์ ปี 2000 นะจ๊ะ คันนี้ออโต้ 1.8 นะครับ ทะเบียนไม่ขาดต่อเรียบร้อย รถเดิมๆพร้อมใช้นะ ขับได้เลยไม่มีปัญหา นะครับ เครื่องเกียร์ดีหมดนะครับ 1.8 นะครับ NC 1.8 ออโต้นะครับ สวยเดิมๆเลย นะครับ รถเหลือ 60,000 บาทนะครับ โอ้โห เซฟิโล รถเหลือ 60,000 บาทนะครับ เครื่องเดิมนะครับ 60,000 บาท 2 คันเลยนะครับ 2 คันก็120,000 <laughs> ที่จอดรถเต็มแล้วไม่ไหวครับ ปล่อยแล้วปล่อย อ้าว C300 BlueTEC นะครับ ล้านกว่าบาท ถ่ายให้ดูกันก่อน สวยป่ะ คันที่แล้วสีดำนี่ พี่ ที่ หนองคายมั้ง สอยไปเรียบร้อยแล้ว จัดไฟแนนซ์ไป สไลด์รถส่งไปให้เลยอะนะ คันนี้ก็สีขาว C300 นะครับ ข้างในสวยไหม ข้างในสวย รีวิวกันกลางแดดเลยนะ แดด รีวิวกันกลางแดดเลย นะที่อื่นเขารีวิวในร่มนะ <laughs> เราล่อกันกลางแดดแต่นี่เบาะแดงด้วย AMG เนี่ย BlueTEC AMG ท็อปสุดเลยไฮบริด C300 BlueTEC ไฮบริดท็อปสุดหลังคาแก้ว ล้านกว่าบาทนะ add ไลน์มาถามแล้วกัน AMG ครบเซ็ต แท้จากโรงงานนะจ๊ะ นี่ไง สวยกิบเลย คัดรถสวยๆมานะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว เขารับประกัน10 ปีใช่ไหม รับประกัน10 ปี นะ ไม่ต้องกลัว เรื่องสบายๆชิวๆออกใหม่2 ล้านกว่า2.5 ล้าน 2.7 ล้านนู่นน่ะ มือ2เหลือล้านกว่าบาทโอ้โห จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ต่างจังหวัดได้หมดจังหวัดไหนก็จัดได้ นะจ๊ะ add ไลน์มาได้นะ อ้าว update stock นะจ๊ะโอ้โหแดด อุ่นๆ <laughs> นะมีรถมีเข้าออกหลายคันเลยนะครับมาดูกัน นี่เป็นรถเข้าใหม่นาวาร่าเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา แต่ล้อไม่ธรรมดา ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สูงเลยใส่ล้อยางใหม่สูงเลยเห็นไหม เกียร์ธรรมดานะจ๊ะคันนี้ขาย 469 เท่านั้น นะครับรถปี 20 นะครับ ใหม่ๆ หล่อๆใหม่ๆนะครับมาดูกันได้ ขายดิบขายดีนะรุ่นเนี้ย นะครับมาแว็บไวมาแว็บจบไปนะครับ เนี่ยล้อนะล้อสวย นะครับ469จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้สดได้นะครับ นาวาร่าหนึ่งคันคันนี้ออโต้ คาลิเบอร์ออโต้4ประตูนะครับ กล้อง360กล้อง360แล้วนะจ๊ะ คันนี้ขายอยู่588เท่านั้นนะครับสวยๆเดิมๆพร้อมใช้ นะแต่ไฟแนนซ์ได้เต็ม ไททันล้อใหญ่นะครับล้อสวย ออโต้4ประตูออโต้นะครับ519เท่านั้นนะครับ4ประตูออโต้ เดิมๆพร้อมใช้เลยนะ V-Cross มีหลายคันเลย คันนี้18นะครับ V-Cross 18สวยนะครับ4ประตูออโต้เหมือนกัน18เครื่อง 3,000 นะจ๊ะ หล่อๆนะครับ หล่อๆเลยเห็นไหม4ประตูออโต้ V-Cross นะครับ V-Cross มีเยอะมีเป็นโหล <laughs> อ่ะคันนี้ก็ V-Cross อันนี้ V-Cross ขาวปี16ออโต้เหมือนกันนะจ๊ะ เครื่อง 3,000 3,000 นะครับ คันนี้คือจะขายอยู่ประมาณ699นะจ๊ะ Highlander 666นะครับ18666นะครับ ขายอยู่666,000 บาท Athlete ออโต้นะครับมีคันเดียวในเว็บเลย คันนี้ขายแค่599เท่านั้นผ่อนได้สดได้จัดได้เต็มด้วยนะ Audi Q3 1.2 ล้านเท่านั้นนะครับ ปี15สวยกริปสวยกริป ดีเซลนะ เป็นเครื่องดีเซล นะครับ BM 520D เอ้ย 320D นะจ๊ะดีเซล ดีเซลดีเซลนะครับ 1.4 ล้าน 4 Fortuner นะครับมีสีเทาสีน้ำตาลนะจ๊ะ สีเทานี่โปรโมชั่นอยู่ 999 แล้ว 999,000 บาทนะครับ ปี 17 อีกคันปี 15 969,000 บาทนะครับ สีน้ำตาลนะจ๊ะ ดูในคลิป อีกคลิปหนึ่งได้ เบนซ์ได้ยินเสียงป่ะ กำลังวอร์มเครื่องเลยเนี่ย เบนซ์คูเป้นะ 500,000 กว่าบาท มาดูกันได้มาอยากได้มาต่อราคาดูได้ ทำสีไปแสนกว่าแล้ว <laughs> ทำสีใหม่ทั้งคันนะแสนกว่า แต่คันนี้ไม่ได้ทำคันนี้สีเดิมนะ คันนี้คูเป้ AMG สีเดิม นะจ๊ะ นะ สวยๆ มาดูกันได้ นาวาร่านะครับ ขับ 4 4 ประตูออโต้แม็กยางใหม่นะครับ แม็กยางใหม่ นะครับ ยางแม็กก็40,000แล้ว นะครับ ชุดแต่งอีกนะ ชุดแต่งด้านหลังอีกเนี่ย โอเวอร์แลนด์ นะครับ โอเวอร์แลนด์ โอเวอร์แลนด์มี ชุดแต่งด้านหลัง มี roll bar เนี่ยนะครับ สองชิ้นนี้ก็มีเท่าไหร่อ่ะ หลายตังค์นะ หลายหมื่นอยู่ นะครับ นะ แถมไปเลย นะครับ ขายแค่รถขายแค่599แถมชุดแต่งล้อเลอะแสนกว่าบาทนะครับ ล้อเลอะ roll bar แสนกว่าบาทนะจ๊ะ ออโต้ด้วยนะ ขายเข้ารถธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ไปอยู่ปีประมาณ1617นะ รถสวยพร้อมใช้เดิมๆไททันตัวใหม่ ขายดิบขายดี นะครับ มาดูกันได้ อันนี้เป็นตัวขับ4ท็อปสุด นะครับ อยู่899เท่านั้น สวยเลยนะครับ เมื่อกี้เข้าใหม่นะนาวาร่าเข้าใหม่ คันนี้เข้าใหม่อีกหนึ่งคัน เป็นไททัน ขับ4นะครับ ปี16ขับ4นะ สวย นะครับ สวยกิฟ นะครับ เดิมๆออโต้หมดเลยนะ ออโต้นะจ๊ะคันนี้ ปีประมาณ1617สวยนะครับ ยาริส นะครับยาริสปี07 08นี่แหละ ยางล้อยางใหม่นะครับ ยางใหม่เลยเพิ่งเปลี่ยน นะครับ สวย สปอยเลอร์ครบ เป็น E Limited นะคันนี้ สปอยเลอร์ครบเลย นะครับ มาดูกันได้ ดูกันได้นะจ๊ะขายอยู่แสนกว่าบาท179,000นะครับ XV นะครับ XV ปี 16 นะครับ 2.0i สีเทากากีคันเดียวในเว็บ หายากมากนะครับ มาดูกันได้ สวยๆ X1 คันนี้ปี 13 นะครับ ขายอยู่ 599 เท่านั้นนะครับ สดจัดได้หมดนะครับ สวยนะครับ เป็นตัว LCI นะครับ เป็นตัว LCI พวงมาลัยเบาแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้มันตัวแดงตัวทับทิมตรงนี้มันจะอยู่แยกกับริ้วดำนะครับ เป็นตัว LCI แบบพวงมาลัยเบาแล้วนะครับ หารถพร้อมใช้เลยนะครับ BT 50 Pro นะครับ ออโต้นะครับ ออโต้ครับคันนี้ขายดิบขายดีเหลือคันเดียวแล้วนะเหลือคันเดียวแล้วนะครับ มาดูกันได้คันนี้ขายแค่ 499 เท่านั้น เบนซ์เข้าใหม่ CLS นะครับ ไม่กล้าถ่ายใกล้ยังไม่ได้ล้าง <laughs> นะครับคันนี้ก็ไม่แพงไม่แพงเป็นตัวซันรูฟด้วยนะครับ ราคายังไม่รู้ <laughs> ใครอยากรู้ราคา AMG นะครับ AMG CDI ป่ะ CLS 250D นะครับ ตัวใหม่ สวยเลยนะ แต่ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ถ่ายใกล้ๆให้ดูกันนะครับโปรตอนนะครับโปรตอน 180,000 ปี 14 ออโต้นะครับ เป็นซินนะจ๊ะ